ไททันหน้าหำงวดผ่อน 5,000 บาทพี่น้อง ปี 2019 เป็นยังเกินหน้าหำครับพี่น้อง
เป็นหยัง
พี่น้องเคยเบิ่งไอ้ร้านขายของบ่ครับร้านขายของสิมีหนานี่อยู่หน้าบ้าน มีสองอย่างครับร้านขายของโอ้เดี๋ยวนี้สามอย่างแล้ว
อืม
มีหนึ่ง ปลักคิก
อืม
สองนางกวัก
อืม
สาม พญานาค หน้าร้านขายของสิมีสามสิ่งมงคลฉะนั้นผู้ใดที่ค้าขายแล้วเอานี่ไปจอดหน้าร้านนะครับ เอาไปขนของเอาไปขนเงินขนทองรวยแท้แน่นอน งวดผ่อน5,000พี่น้อง ปี 2019 มาพร้อมกับแม็กที่ E 37ครับผมนะรอๆเลยแม็กใหม่ยางใหม่เสี่ยยะจัดให้เลขใหม่ครับ 80,000 โล พวงมาลัย multifunction กุญแจเป็นรีโมท เบาะผ้ากำมะหยี่ อยากได้เบาะหนังแจ้งมา เดี๋ยวจัดให้ เดิมหมดครับ หัวนงหัวน็อตรองแก้มเดิมหมดครับพี่น้อง ออกรถ0 บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะ บัตรประชาชนใบเดียวจริงหรือเปล่า จริงไหม
จริง
พี่น้องมีบัตรประชาชนจักใบครับ อ่ะพี่เสมมีจักใบ
ใบเดียว
เออ ผู้ใดมีสี่ใบเนี่ยบอกมาเนี่ยออกรถ0 บาทซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้ add ไลน์เข้ามา หน้า Facebook YouTube TikTok add ไลน์เข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนไททันครับ ปี 2019 2.5 เกียร์ 5 สปีดนะ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมด เดิมสนิทจากโรงงานออกรถ0 บาท บัตรใบเดียว ปีแรกผ่อน 5,000 ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน หลังจากนั้นงวดผ่อน 8,000 บาทนะครับพี่น้อง เอ้า ถูกใจแชร์ไปครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องร่ำขอให้พี่น้องรวย แล้วก็ขอให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านครับ ถูกใจแชร์ไปครับผม แจ๋ว